เต็มยาวไปถึงนู่นเลยยาวไปถึงก้นเลย ยาวไปถึงก้นเลยยาวสุดเลย นั่นแหละนั่นแหละ โอเค ยาวกว่านี้ไม่มีแล้ว ขอไอ้นู้นด้วยขอแอมโมเนียมาด้วย อย่ารับอย่ารับอย่ารับ ก่อนนะ มันเนียนเลยครับ ไม่ได้เลย
ไม่ว่ามาตั้งด่านที่หน้าโรงเรียนนะ
ตัวนี้น้องน้ำตัวนี้นะครับ
เดี๋ยวมาหลับเรื่อง
เอาแค่นี้พ่อ บอกมันนั่นแหละเอาไอ้นู้นมาไอ้